ผมเข้าศึกษาในคณะจิตรกรรมประติมากรรมมหาลัยศิลปากร ตั้งแต่พ.ศ. 2506 และจบการศึกษาในปีพ.ศ. 2510 วนเวียนอยู่ในมหาลัยศิลปากรเนี่ย5 ปี แต่ความจริงก่อนหน้าที่จะ เข้าเป็นนักศึกษาคณะจิตรกรรมเนี่ยผมได้มาหา มาศึกษามากราบท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรี ก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ผมอยู่วชิราวุธพออยู่ชั้นมัธยม 6ได้เข้ามากราบท่านอาจารย์ศิลป์พีระศรี ได้เห็นการเรียนของพวกรุ่นพี่ๆจนกระทั่งได้มาเป็นนักศึกษาเองเมื่อปี 2506 เรียนอยู่ 5 ปี ถ้าจะถามว่าได้อะไรจากการที่ จบปริญญาตรี จากมหาลัยศิลปากร คือบรรยาย ด้วยเวลาอันสั้นนี้ไม่หมดนะเพราะได้มากมายเหลือเกิน ได้ครูบาอาจารย์ ที่ได้มีแก่ใจอบรมบ่มสอนทุกอย่าง นะฮะจากนักเรียนจบชั้นมัธยม 8ที่ชอบเขียนรูปแต่ไม่รู้ วิชาช่างทฤษฎีที่ถูกต้อง ก็ได้รับการ อบรมการสอนทั้งหลักทฤษฎีปฏิบัติ ในสมัยก่อนเนี่ยดูเหมือนการปฏิบัติเนี่ยจะมีมากกว่าสมัยนี้นะฮะ มีวิชาวาดเส้น นะฮะแล้วก็เขียนงานจิตรกรรม เราจะเรียกทับศัพท์กัน drawing painting วิชาที่ตอนที่เราเรียนเนี่ย เราไม่รู้สึกว่าสำคัญมาก ทั้งที่วิชาเป็นวิชาเอกนะฮะคือองค์ประกอบศิลป์ แต่บัดนี้เนี่ยเมื่อเราจบออกมาแล้วเนี่ยนะฮะหลายปีละผมจบมาหลายปีละ จะรู้สึกว่า งานทุกอย่างเนี่ยแม้ไม่ใช่งานศิลปะหรืองานรูปเขียนอะไรนะฮะก็ต้องใช้องค์ประกอบทั้งนั้นเลย สำคัญมากเลยเรื่ององค์ประกอบ ถึงแม้จะมีฝีมือที่ละเอียดประณีตถึงจะมีความฉับไวความแม่นยำยังไงแต่ถ้าเพื่อขาด สิ่งที่สำคัญคือองค์ประกอบ ศิลป์นะฮะ ก็จะ ด้อยลงไปเพราะฉะนั้นวิชาที่ครูบาอาจารย์พร่ำสอนให้วิชาความรู้กับเราเนี่ย คือองค์ประกอบเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมาก ผมรู้สึกใน สำนึกในพระคุณของครูบาอาจารย์ในสถานศึกษาเนี่ยอยู่เต็มเปี่ยมครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณ เหล่านี้เนี่ยได้ช่วยต่อปีกต่อหางให้เราบินได้ให้เรากล้าแข็งแต่ก็ไม่ใช่ว่าเมื่อเราจบ การศึกษาแล้วเราจะหยุดนะฮะ เราเรียนแค่5ปีแต่อีก 20-30 ปีต่อมาเนี่ยเรายังต้องใช้วิชาความรู้ที่ท่านวางรากฐานไว้ให้ที่เราได้จากมหาลัยศิลปากรเนี่ยมาศึกษาต่อไป คนที่เป็นช่างเนี่ยต้องศึกษาทั้งชีวิตหยุดไม่ได้เลย
มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับถือว่าเป็น บ่อเกิด แห่ง ชีวิตส่วนหนึ่งของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเข้ามารู้จักมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยตั้งแต่ปี 2500 นะฮะ ตอนนั้นก็เข้ามาเรียนที่ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็น วิทยาลัยช่างศิลป์เนี่ยนะครับแต่ในตอนผมเรียนนั้นมันเป็นโรงเรียนเตรียมมหาวิทยาลัยศิลปากรนะฮะ ก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับแล้วก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยจนกระทั่ง จบ คณะสถาปัตยกรรมไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยเป็นผู้ที่ ส่วนหนึ่งของชีวิตผมนะครับอยู่ที่นี่อยู่ที่นั่นมาอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็ตั้ง 7-8 ปีนะครับแล้วก็มารับราชการในกรมศิลปากรซึ่งก็เสมือนกับ อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยศิลปากรอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผูกพันกับมหาลัยนะครับก็มีอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วผมเห็นความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยขณะนี้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับตั้งแต่เรียนมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยผมก็เห็นว่า มันก้าวขึ้นอยู่ตลอดนะฮะมหาวิทยาลัยมีการขยายการศึกษาไปในวิชาการต่างๆมากมายนะฮะผมก็ยังมีส่วนในการที่เข้ามา เป็นกรรมการสภาบ้างนะครับหรือว่าเป็น ผู้ประเมินบ้างเนี่ยนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับถามผมว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยผมคิดว่า ผมก็ดีใจนะฮะที่ได้จบมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็ได้มาใช้ วิชาชีพซึ่งได้ร่ำเรียนมาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยนะครับมาทำประโยชน์แก่แผ่นดินนะครับอยู่จนกระทั่งบัดนี้นะครับก็ อายุก็จะ70แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังใช้วิชาความรู้ที่ได้จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยมา รับใช้ชาติอยู่จนกระทั่งบัดนี้นะครับ
คือที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยผมไม่ได้ เรียนภาพยนตร์มาโดยตรงจากที่นั่นนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยศิลปากรไม่ได้มีสอนภาพยนตร์ในช่วงนั้นแต่ว่า จะบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยประกอบไปด้วยศิลปะหลายๆแขนงที่รวมกันเป็นภาพยนตร์นะครับมีเพียงแขนงเดียวคือการแสดงเท่านั้นเองที่ผมไม่ได้ใช้ที่ไม่ได้เอาวิชาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรมาใช้นอกนั้นผมใช้ วิชาศิลปะเข้ามาใส่ในภาพยนตร์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสง สี ภาพแล้วก็เสียงทุกๆอย่างเนี่ย มาจากพื้นฐานของการเรียนมาจากศิลปากรทั้งนั้นเลยนะเรามาประยุกต์ใช้ในเรื่องขององค์ประกอบภาพ มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของเส้นสายต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังนะฮะแม้กระทั่งการออกแบบฉากการออกแบบเสื้อผ้าการออกแบบบรรยากาศนะฮะมันได้ใช้วิชาศิลปะที่ได้ศึกษามาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ทุกๆวันนี้ที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยศิลปากรที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะฮะทำให้ผมได้เอามาใช้ในงานภาพยนตร์จนสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้มากขนาดนี้นะครับก็ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากที่ได้จบจากสถาบันนี้ครับ
จากจุดกำเนิดที่มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยทางด้านศิลปะแห่งแรกของประเทศ ปณิธานของมหาวิทยาลัยศิลปากรจึงไม่เคยเปลี่ยนแปลง และจะดำรงไว้ซึ่งแนวทางการดำเนินงานเพื่อประโยชน์แห่งประเทศชาติ ดุจดังอมตะวาจาประโยคหนึ่งที่ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีประทับไว้ในใจของเราทุกคนว่า ถ้านายรักฉัน ให้นายทำงาน